ปวดใจกับตำรวจ บุ๋มปนัดดางง ใบบันทึกการจับกุมคดีน้องอ๊อฟ ตำรวจเขียนว่าบาดเจ็บเล็กน้อย ทั้งที่สมองหายไปกว่าครึ่ง จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี พิธีกรชื่อดัง นางงามสาว และประธานองค์กรทำดี ได้โพสต์เรื่องราวของน้องอ๊อฟ ธนกฤต วุฒิโรธง นักแสดงหน้าใหม่ดาวรุ่ง จากภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือด ซึ่งอยู่ดีๆ ชีวิตต้องผกผัน ทั้งที่กำลังจะมีชื่อเสียง กลายเป็นเหยื่อจากอุบัติเหตุ เพราะว่าถูกหญิงสาวรายหนึ่งเมาแล้วขับชน จนได้รับความบาดเจ็บสาหัส สมองหายไปกว่าครึ่ง และปัจจุบันน้องอ๊อฟต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง โดยไร้การดูแลจากผู้กระทำผิด ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของน้องอ๊อฟ นักแสดงหน้าใหม่ดาวรุ่งอีกครั้ง เป็นภาพเอกสารใบบันทึกจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในคดีของน้องอ๊อฟ ซึ่งทางผู้หญิงที่ขับรถชน ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แถมเจ้าหน้าที่ตำรวจยังเขียนบันทึกการจับกุมว่าน้องอ๊อฟได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทั้งที่สมองหายไปกว่าครึ่ง ซึ่งก็ทำเอาบุ๋มปนัดดางงหนักมาก ออกมาโพสต์ความรู้สึกหลังเห็นใบบันทึกการจับกุมคดีน้องอ๊อฟผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้เผยว่าเพิ่งได้เห็นใบบันทึกการจับกุมคดีน้องอ๊อฟธนกฤตตกใจ ตำรวจเขียนว่าบาดเจ็บเล็กน้อย วงเล็บ สมองหายไปกว่าครึ่งเนี่ยนะ แถมไม่มีข้อกล่าวหาเรื่องแอลกอฮอล์ที่มีถึง หนึ่งร้อยสิบแปด และผู้หญิงที่ทำน้องยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นี่คุณแม่ของน้องต้องสู้มาด้วยตัวคนเดียวขนาดไหน ตำรวจถึงยอมเอาเรื่องแอลกอฮอล์ใส่ในสำนวนล่าสุด ปวดใจกับตำรวจ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ